สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มันก็ยังต้องมาอยู่ครับ มื้อนี้ ช่วงนี้ก็ยังต้องมาอยู่ มันยังมีภารกิจอยู่ครับ หลายอย่างอยู่ เก็บสเปรย์ว่าซั่นนะครับ ก็คือเอาปุ๋ยนะครับ เอาปุ๋ยมาเก็บอีกหน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็หาเก็บพวกส่วนที่มันหม่องใดมันเหลืองมันนั่นเฮาก็เก็บนะครับ ก็หว่านเก็บงานไปมันเรียบร้อยเนาะมื้อนี้เนาะนะครับ แล้วก็มันมีส่วนที่พู้นข้างบนสุดติดป่าอ้อย พี่น้องเอ้ย ผมจักสิเอาหรือผมสิถิ่ม หญ้ามันขึ้นคักขึ้นแน่ปีนี้ มันแล้งโดนซะแล้ว ยังว่า ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าผมสิเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดออกเลย มันก็บ่หลายดอก ประมาณจักบ่ถึงงานดอกพี่น้องนะครับ ก็สิไปจัดการหม่องนั้นนั่นนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือนะครับ น้ำก็มีพอแล้วล่ะครับนะ แต่โตมาอีกก็เอานะครับ นี่เบิ้งน้ำนี่ครับ โอ้ย ใสๆ เลย นี่พี่น้อง น้ำใสๆ นะ สะอาดสะอาดคือสมัยโบราณเฮาเนาะ โอ้ย บัดนี้หอมเด้บัดนี้ หอมหยังพี่น้อง ผักปลากระแยงกำลังขึ้น โอ้ย ผักปลากระแยงครับพี่น้อง กำลังขึ้น มื้อนี้สิมีผักลืมผัวนำเด้มื้อนี้ สิไปหาเก็บผักลืมผัวพร้อมนะครับ ผมบ่ได้เก็บดอก สิเป็นแม่บ้านพุ้นละ เพราะว่าเพิ่นถอนหญ้าหม่องใดผักลืมผัวหลาย เพิ่นสิไปหาถอนหม่องหั้นเด้ เพิ่นว่า เนาะ เอานะครับ เนี่ย ปัญหาคืออีหยังครับ เก็บน้ำบ่ได้นะครับ กลางๆ มันก็เป็นคล้ายๆ เป็นหลังเต่าอะครับ หญ้าครับ ปัญหาพี่น้อง แปลงนี้ถิ่มเลยครับ แถบที่ถิ่มข้างบนนี่ ผมต้องปล่อยนะครับ นี่ผมมาให้เบิ่งเด้อ หญ้าพี่น้อง นี่ หญ้าเต็มเลยครับ ทั้งเขาทั้งหญ้านะครับ แปลงนี้กู้คืนบ่ได้หรอครับนี่ กู้คืนบ่ได้นะครับ เรามันก็มีต้น ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นต้นหยังครับ พี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ผมบ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังนะครับเนาะ นี่ครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ผมคิดว่าเฮามาคำนวณเบิ่งแล้วนะครับ หม่องนี้มันก็บ่หลายหรอกครับ มีบ่หลายนะครับ มีนิดเดียวประมาณบ่เกินงานหนึ่งนะครับเนาะ หม่องนี้ผมบ่อยากเอาหญ้าไว้นะครับ บ่อยากเอาต้นนี้ไว้ เพราะว่าบ่อยากให้มันขยายพันธุ์ปีหน้านะครับ นะครับ เขาจั่งใดก็บ่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะ เขามันอาจสิได้ แต่ว่าเวลาเกี่ยวเนี่ยมันสิได้เม็ดตัวนี้ไปนำแม่นบ่ครับ มันสิเฮ็ดให้ไปปนกับข้าวตัวอื่นทั้งเบิดเลยนะครับ ทีนี้ผมสิตัดปัญหานะครับ พี่น้อง ก็คือผมสิตัดออกเบิดเลยนะครับ ก็คือบ่เอานะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ให้มันเป็น ให้มันขยายพันธุ์ปีหน้านะพี่น้องเนาะ ดีบ่นะครับ นะ มื้อนี้ผมก็สิได้จัดการมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาเบิ่งเพิ่นหาถอนหญ้าเด้อครับนี่ <coughs> เพิ่นถอนหญ้า แต่เพิ่นมีผลพลอยได้เด้อ นี่ครับ เพิ่นถอนหญ้าเด้อครับนี่ มาเบิ่งผลพลอยได้เพิ่นนะครับนี่ พี่น้องฮู้จักบ่ครับนี่ พี่น้องฮู้จักบ่ ผักอะไรครับ อันนี้ผักอะไรรู้ไหมครับนี่ นี่ อันนี้คือผลพลอยได้เด้อครับนี่ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับส้มตำ โอ้ย ได้มาอีกแล้ว นี่ เห็นเบิ่งนะ อุ้ย ผักลืมเมีย
ลืมผัว
อ๋อ ลืมผัว
ค่อยไปคัดแยกออก
โอ้ย นี่ละผลพลอยได้นะครับนี่ แล้วพอเพิ่นมันละแม่หม่องนี้ เพิ่นมีแนว <laughs> นี่ครับ
นี่อีก เหยียบเขา
หมุนลงไปครับ นะครับ นี่ก็ถอนครับ จังซี่ก็ต้องถอนนะครับ เอา ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะ ตามมัน ตอนแรกว่าสิตัดลึกๆ แล้ว แต่ว่าก็ยังมีใจรักย่าน อยากได้เขาอยู่เนาะ โอ้ คนก็เด้ บ่พอดี โอ้ นะครับ ก็ตัดทิมๆ ไปเนาะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ผมบ่อยากได้ไอ้ต้นไม้นะ ผมซังมันนะครับ นี่ครับ เอามันออกซะนะครับ ปีหน้ามันก็สิได้ บ่ต้องขยายพันธุ์นะครับเนาะ บ่ต้องให้มันออกลูกออกหลานนะครับ เดี๋ยวผมหม่องนี้ ผมสิ ปีหน้าก็คือผมสิปรับใหม่นะครับ พี่น้อง มันก็แค่ประมาณจัก เกือบไร่ละครับเนาะบางนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิ ปีหน้าสิปรับใหม่ให้มัน เอาบางนี้ให้มันสูงน้อยนึงนะครับบางนี้มันสูงแล้วค่อย slope ลงไปข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เขาก็ปิด ฟังพุ่นให้มัน นะครับ ปิด แดนพุ่นนะครับ ให้มันใหญ่ๆนะครับเนาะ เบิ่ง วันนี้เพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นโน่นหมองกลางนี่ครับนี่ ข้างๆเป็นหลุมข้างๆนี่ ต่ำเป็นโน่นหมองกลาง น้ำมันก็บ่อยู่นะครับ ฝนก็มันตกมากก็บ่อยู่หรอกครับ เพราะว่า มันแรงโดนเนาะแล้วก็มันทีมันสูงนะเหมือนครับ พี่น้อง มัน ก็ว่ามัน ต่างระดับเกินไปเนาะ นะครับปีหน้าผมก็สิปรับเนาะพี่น้องเนาะ ได้คำรุมโอเคเอาละครับ ค่อยๆแก้ไปครับ มันก็อยู่การปรับให้ปรับหน้าเฮาได้ครับ เขามันสิดีบ่ดีนะครับ คันเฮาปล่อยปละละเลยเฮ็ดไปตาม กระเยิมนะครับ ยถากรรมนะครับมันก็สิเป็นไปตามยถากรรมนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ด ไปตามเฮ็ดให้มันดีนะครับเนาะ โอเคนะครับมื้อนี้ สิเข้าบ้านแล้วครับแรงแล้วนะครับ โอ้ นะครับ โอเคนะครับ พี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ ดูตานี่ตาใสๆเนาะ
ใส่
นี่มาดูตาใสๆครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวยก
ไม่ได้แล้วมัน
มันเพิ่งมีน้ำเนาะ
ถูก2-3 วันก็ถูก
อืมเอ้า
เนี่ยตัวน้อย
อ๋อ
มันมีปลาใหญ่
ไอช่วงตกแรกๆได้อยู่เนาะ
ได้
ปึ๊บ ได้ไหมตา เอ้า
ไม่ได้แล้ว
ไหนไหน โอ้ได้กระปูอ้าว
วันนี้
พอได้มกอยู่ พอได้มกอยู่วันนี้ น้ำไหลมาจากห้วยนี่ จากคลองนี่
ดูน้ำ
เออ แล้วอีกอันหนึ่งนู่น